สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายๆ เอาพี่เออาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ปิดพี่เอไว้ก่อน พี่เอจะโป๊ ปิดกล้องไว้ก่อน
เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวโพดต้มขึ้นมาให้นะ
จ้าแม่
เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวโพดต้มมาให้
จ้ะ
จ้ะ
เพิ่ง
ฮอดโดนแล้วบ่ครับ
มาฮอด
ฮอดแต่เช้าพุ่น
แต่ 11 โมงจ้ะ
แล้วมีไหม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แม่ไปเอาของขวัญจ้ะ
แม่ตื่นแล้วบ่
จ้ะ
ฮะ
ตื่นแล้วบ่
เพิ่นไปอาบน้ำ เดี๋ยวกินข้าวสักคาบก่อน ตอนนี้ก็
หิวหลาย กินแล้วก้อนหมู่ หิวหลาย
มื้อคืนบ่ได้ลงเซเว่น มื้อคืนบ่ได้ลงเซเว่น
<laughs>
หิวข้าวพี่น้อง ตื่นแล้วตอนนี้บ่ายโมง มื้อคืนเฮาฮอดบ้านประมาณเกือบ 6 โมงเช้าพี่น้อง อันนี้หมกหน่อไม้จากแม่ต้อมนะคะ หมกหน่อไม้จากแม่ต้อม แล้วก็กะสิมีหมกเครื่องในไก่ มื้อเช้าเด็กน้อยแดนเซอร์ทีมงานกินหมกเครื่องในไก่นะจ๊ะ แต่ว่าแม่ปอสิกินหมกหน่อไม้ เช้าพี่น้อง เมื่อคืนตีกันห้าเทื่อพี่น้อง ตีกันห้าเทื่อ ห้าเทื่อนี่อยู่ในยกคุณแม่เลยเด้ กับคุณพ่อขึ้น เพิ่นก็เลย ไอ้สมนี่แล้ว เพิ่นก็เลยเซา เซาแล้วก็ให้ศิลปินรับเชิญขึ้น เพราะว่าน้องสิบ่ได้ขึ้น ทั้งมันฝนตกนำนะครับ เมื่อคืนนี่ ตีกันก็ตีตะเว็น ตีกันก็ตีคักแน่พี่น้องเมื่อคืน แล้วก็ตำรวจเพิ่นก็ใจดีเด้ ถ้าเป็นงานอื่นนี่เขาให้เลิกแล้ว เพราะว่ามันตีกันถี่อีหลีพี่น้องเมื่อคืน แล้วฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกปรอยๆ ตอนนั้น แฮ่งลุ้นว่าสิได้เล่นหรือบ่ได้เล่น เพราะฝนมันตก แฮ่งมาตีกันใส่ จักอีหยัง อุ๊ย หมกหน่อไม้แม่ต้อมแซ่บๆ เห็นนี่ลุยไลฟ์สดอยู่พี่น้อง เฮาแสดงเสร็จแล้วเฮาก็กลับมาบ้านพัก เพราะว่าหม่องแสดงก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง คุณแม่คุณพ่อเพิ่นนั่น คิดฮอดนาริตะ ถ้าไปหลายมื้อ เพิ่นก็เลยว่าใกล้ๆ หนึ่งมานอนบ้านจั่งซี้นะ เลยมานอนบ้าน เมื่อคืนแม่ปอบ่ได้ลงเซเว่นกินข้าวก็เลย ตื่นมาก็เลยหิวเพราะมันบ่ายโมงแล้ว เมื่อคืนสิเว้าเรื่องตลกให้ฟังอีกพี่น้อง พากันเว้ากับผู้ใหญ่บ้านว่าตอนแต่งหน้าว่า แต่งดีๆเด้อแม่อย่าไปหาจกตาอีกเด้ก็เลยเพิ่นว่า มื้อคืนก่อนนี่ จกตาเพิ่นกำลังนวดหน้ากำลังทาครีมให้เพิ่นมือน่ะหลุยเข้าไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> หลุยเข้าไปในหน่วยตา พากันหัวว่าซั่น บัดนี้มื้อคืน อั่น เพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาหาจกตากันอีกเด้อ แม่ปอก็เลยว่าบ่จกดอกตาสิเล็งใส่รูดังก็เลยว่าจั่งซี้
สวัสดีครับ
อะไรครับ
เอาไมค์มาให้ครับ
อ๋อ เอออะไรนั่นเนี่ย ไม่ถือบอก
ไอ้ไมค์เหน็บหูครับ
อ๋อ อ๋อ มันดีเหรอบอก
ไอ้อันนี้โตเก่ามั้งครับตัวนี้เก่ามั้ง
อ๋อ อ๋อ แม่บอกเลยว่าสิเล็งใส่ดังพี่ดอกก็เลยว่าเว้าบ่ทันได้จบความพี่น้องก็นวดไปจึ๊กเข้าไปข้างในอีกโอ้ยหัวแตกโคกๆกับพยาบาลบ่ได้ทำท่าแกล้งเลยพี่น้องมันมึนคือแบบว่าครีมบำรุงมันลื่นแล้วมันนวดไปแล้วมันก็มึนก็หัวคือหยังกินข้าวสิอาบน้ำพี่น้องกินข้าวอาบน้ำกินบ่หลายดอก กินพอเซาหิวอันนี้หมกไก่บ่นี่หมกปลาบ่กินหมกปลาบ่หวานๆเลยพี่น้องแม่ปอคาวได้กินปลาสิฮะมันคาวพี่น้องแม่ปอบ่ค่อยมักกิน ถ้ากินปลาสิกินปลาทอด ปลาทอดจั่งซี้กินอยู่ ต้มปลาจั่งซี้ก็ซดแต่น้ำมื้อนี้เราไปแสดงอยู่มมส.ลานปูนหน้ามมส.นะจ๊ะ แล้ววันที่สี่โอ้กองข่าวเต็มกองเลย วันที่สี่เราก็หยุด วันที่สี่เราก็หยุดจ้า วันที่ห้าก็ มันสิกินหลาย วันที่ 5 อยู่อำเภอกระนวน ขอนแก่น ขอนแก่น อำเภอกระนวน วันที่ 6 ก็เข้าบ้านพักมาซ้อม วันเกิดคุณแม่วันที่ 8 ต้องจัดวันที่ 7 พี่น้อง ว่าวันที่ 8 ต้องเดินทางไป กทม. ตามเคยนะคะ รอบนี้มี <coughs> ศิลปินรับเชิญ น้องยูกิกับอันนกพงศกรพี่น้อง น้องยูกิกับนกพงศกร อันนี้สิไลฟ์อยู่บ้านพี่น้อง วันเกิด เว้าแล้วก็จักสิซื้อหยัง เป็นของขวัญวันเกิดให้บอส ของผู้ใหญ่บ้านแม่ปอซื้อน้ำหอม แต่ว่าแม่แพรก็บอกอยู่อย่ามายากเลยนะ บ่ต้องมีหยังก็บ่ต้องซื้อนะ เพิ่นว่า อิ่มแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ปอไปอาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำแต่งตัวพร้อมจะเดินทางค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันที่ลานปูนหน้า มมส. พี่น้องค่ะ จังหวัดมหาสารคาม ไปเต้นไปม่วนนำกันเด้อนะจ๊ะ แล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ 57 ได้นะคะ เป็นรอบวันเกิดไลฟ์สดกลุ่มปิดคุณแม่แพรวด้วยนะจ๊ะ เจอกัน เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ